ดเหรอคะ
แล้วใครก็ต้องมีมือถือโทรนะคะ
แม่ดาก็
ใช้ระบบส่งท่อเอา
มาเป็นกำลังใจค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเนาะเพราะว่าเขามีรางค่ะเวลา
นู่นอาจารย์ว่าจะเทปูนแผ่น
ตรงนี้
ไม่มี
รอนะ
ก็เป็น
ราง
คะ
รางเขาก็ยืน
หลังคาก็เปิด
ค่ะ
รอนะคะ
แล้วเอาหลังคาหมดเลยจ้ะ
ยืนรอค่ะยืนรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ด้วย
ต่อคิวนะคะ
เห็นเฟื่องทำงานตลอดคนว่า
สงสัยวันนี้ต้องมีน้ำชาแล้วนะ
ให้
ไม่ไม่ FC บอกมีกาแฟห้าสิบแก้วมั้ง
อย่าใส่ใจค่ะค่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะไม่
อ๋อ มีขนมครับ
คืออะไรอ่ะ
เป็นไรค่ะแอดแอดแอดไม่โกรธค่ะแอดไม่โกรธเนาะ
ลอยมาก็คงไม่ได้เนาะ เดินไม่น้องน้ำไม่เคยเดินหาคน
FC ก็เห็นแล้วนะคะว่าแอดทำงานเนาะ
ก็ให้กินยังเรื่องมากอยู่น่ะ
เราไม่มีเวลามายืนคุยก็ FC คุยกันนะคะ FC คุยกันนะคะ
เด้อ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 
มีเต็นท์
แต่วันนี้ร้อนจริงๆเนาะมันไม่มีลม
ร้อนร้อนสุดๆอืม
เมื่อวานลมลมเยอะนะเมื่อวานมีลมตลอดแต่วันนี้ไม่มีลม
FC ร้อนไหมคะ พยายามจะพา FC เข้าร่มอยู่
พี่
อ่ะขนม
นะคะ
มะขาม เอาเลยค่ะพี่อิ่มแล้วขอบคุณค่ะ
อ่ะคนละอัน เอาไหม
ขนมเอียงเนาะ
อ้าวใครจะกินนม
ปล่อยไหมอึ้งเอ้ยท่าแท้
ถือกล้วย
ทำงานนี่
ไปเลย ไปเลย
เอาอันนึง
เรื่องเดียวนี่หว่า
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใบตอง
เฮ้ยอย่าไปบอกลูกพี่เลย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวคลิปขอจบก่อนนะคลิป
ขอบคุณนะคะ หัวเข่ากับข้อศอกนิ้วก้อยเจ็บมาก
อย่าพี่อ๋อบ่นเก่งด้วย
เป็นอะไรคะพี่มะขาม
แก่แล้วแก่แล้ว
อืมใส่ไส้อร่อยอยู่
แบบแตกอีกแล้วนะครับ
ใจละ
แตกอีกแล้วบ่
แบบแตกอีกแล้วนะครับ
แตกมัน
เออเดี๋ยว
ว่าเราไม่ได้ขุดดินใส่เนาะ
ไม่ขุดใส่ไง
พูดอยู่แต่ไม่ไม่เยอะ
ขุดใส่แต่มันไม่เยอะ
อ๋อ
ออกแบบออกยากได้ป่ะนี่เอาออกเอาถังมาใส่ออกเอาถังเอาถังมาพี่ยายเอ้ยพี่พี่นี่เอาเอาถังมาสองถังครับ
นี่ขนาดร่วมแรงแข่งขันกันหลายคนนะครับ ยังได้แค่นี้นะครับ ถ้าคนน้อยยิ่งกว่านี้นะครับนะ
ขอบคุณมากค่ะ แอดหอมบอก
พี่อ๋อเอา
อ้าว
อะไรนะ
ได้ถอดกระเป๋าเป้แล้วนะครับหนัก
บาป
ลุยละ
นะครับ
ย่าหนิงขนาดอะไรบาป
ต้องหาที่
ลุย
ย่าหนิง
วางแล้ว
เต็มที่เลยบอกพี่อ๋อ
งง
นะฮะลุยเต็มที่แล้ว
ไม่เข้าใจค่ะพี่มะขามเป็นไรคะ
ฮะ
เป็นไรคะพี่มะขามเป็นอะไรคะแอดหอมบอกบาปย่าหนิงขนาดอะไร
ฉันเดี๋ยวรองเท้าขึ้นไปบน หินเลย
งงเด้อค่ะ
อือฮึ กลัวกลัวรองเท้าเปื้อนนะพี่อ๋อถอดเลยนะฮะ
เพิ่งซักวันนี้เลยนะ
เพิ่งซักด้วยนะฮะ
มะขามร้อนบ่
ไม่แล้วนี่เพราะว่าบนหินก็เหยียบ
มะขามงอนบ่
งงเด้อค่ะ
เออยืนวางนี่
ทรายทรายเอาได้ไหมครับ
แม่ดาได้กี่ชั่วโมงแล้ว
ทรายเอา
ของหนูเหลือประมาณสองร้อยกว่าชั่วโมง
อ๋อวางกล้องไว้แล้วไปเอาชาเย็นเลย
ยังไม่ถึงสอง
อัน
จ้าคุณ
พันเลย
นี้ดูดู
ประคองปรบมือค่ะปรบมือโอเคห่อหมก
ดูแบบ อันนั้นก่อนยังได้ไม่เข้าไปดูหลังบ้านจริง
มาแล้วเหรอคะชา
ๆ เลยถ้าเข้าไปดูหลังบ้านก็น่า
นี่นะเดินแบบนะ
เออ
จะประมาณ
อ่ะพูด
ชาลานกาแฟกันเลยไง
พูดถึงชาพี่อ๋อเดินกลับมาหมดเลย
ถ้ารวมรวมวันนี้ก็น่าจะจะ
ชาเลย
คนละชา
ชา
เหลืออยู่
คน
คนละ
ประมาณ
คนละชา
ชาใช่ไหม
ร้อยชั่วโมง
คนละชา
คนละชา
อะไรอย่างนี้
ชา
ก็พี่เฟื่องเอาตั้งแต่
ชาชา
โอ้โหกล้องร้อน
เช้า
ไลฟ์ทุกวันเลยไง
อืม
โอ้ยแดดร้อน
แล้วคลิปพี่เฟื่องก็เยอะไง
ขอบคุณคลิปนี้นะครับกำลังช่วยกันทำงานนะฮะ
วันนี้วันนี้โหลดคลิปไปสาม
พี่อ๋อก็เดี๋ยวไป
คลิปสี่คลิปเองวันนี้น่ะ
ลุยต่อนะฮะ
ไม่ได้ได้สอง ว่าจะรวดอีก
มันมันไม่มีเวลาโหลดเนาะ
กล้องร้อนปานพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะร้อนตรงร้อนร้อนกางเกงเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ออกเหมือนตอนนั้นอีก
แดด อ๋อมาค่ะมาค่ะแต่ช่างน้อยค่ะ ก็เลยช่วยกันค่ะ
มะขามล้มค่ะแอด
สวัสดีนะคะหก
ช่างน้อย
เมื่อวานโอ
ท่านนะคะนี่ค่ะ
้ หายหรือยังคะพี่มะขามหายหรือ
มาช่วยกันนะคะ
สู้
ยังคะ
จ้าสู้ค่ะสู้
ไปเอาแอลกอฮอล์มาล้างแผลให้ก่อนไปมาอีอี
มะขามเป็นอะไรตกต้นมะขามมาเองบ่
ลื่นล้ม
อ๋อลื่นล้ม เข้ามากดให้แล้วค่ะแม่ดาขอบคุณนะคะ คุณสมศรีเนาะ
โอ้โหร้อนค่ะ ร้อนร้อนมากจริง ๆ ค่ะ คุณอรวรรณอยากได้หมวกสีชมพู <laughs> จะโยนทิ้งอะไรรำคาญ
มันต้องไป โอเคค่ะพอไหนว่าพายุจะเข้าเข้าวันนี้บอกฮะ
อย่าพึ่งให้มันแห้งก่อน ให้ปูนแห้งก่อน เออ ขอหลบด้วยนะ ขอหลบด้วยคนเด้อล่มเจ้านะ <laughs> ขอให้ FC หลบด้วยเด้อ FC ของแม่ดานะ
โอ้โหร้อนแท้กล้องก็ใช้ย่อย เอาร่มมากางค่ะจะได้ไม่ร้อน
อืม
ร่มก็มีค่ะอยู่ในรถที่เกียจเดินด้วยเอาที่เกียจเดินไปเอา
ไม่งั้นมันร้อน
ร้อนเนี่ยโอ้ตายแล้วคุณน้องแดดแบบแรงมาก
พี่หอมไม่ใส่แขนยาว
ลืมมา
เตรียมพร้อมเลยเนาะ ใส่บูทมาเลยเตรียมพร้อมเลยพี่หอ
ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย
ห่อนอีหลีกล้องเจ้าแห้งห่อนเด้อ FC เจ้าน่ะ
ตากเลยถ่ายย้อนละ
เอ็นี่ดักแดดลอย
อืม FC ตากแดดเลยนะคะ
อะสวัสดีค่ะ มาดูการเทปูนกันต่อค่ะ เทคานเทคาน
สวัสดีนะคะ ทั้งแปดท่านนะคะ เข้ามาช่วยกันเยอะๆหน่อยเด้อมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ฝากกล้องประดาได้ไหมเนาะเนี่ย
เดี๋ยว คะ
ถ้าฝากติดดูกล้องสักหน่อยเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ จะมาร่วมบ่
เดี๋ยวมา น่าจะไปเอาเรื่องของไปในรถแล้ว
ค่ะค่ะเข้ามาช่วยเป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะแม่ดาก็จะได้ช่วยหิ้วปูนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้หิ้วเนาะมันยังมันยังใกล้อยู่ค่ะมันยังไม่ไกล เดี๋ยวมันไกลค่อยไปต่อนะคะ ขอบคุณทั้ง 47ไลน์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ.